เอาไอ้คักคักรถ เปิดไปใส่มันพอถ้าข่อยรถ ครับผม ครับผมขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผม เนี่ยเอา พี่นา ล่ำก็ได้เด้ล่ะ พวกข่อยก็บ่เอาแท่งปานนี้เด้ถ่ายรูปซื่อๆครับผม เดี๋ยวเอาเอาครับผม เดี๋ยว เอามันเป็นอย่างจังบ่เห็นล่ะบัดนี้ เอา ครับผม เอาตัวข่อยพระท่านเอาอีหลีอยู่นี่มึงเจ้าคือเต้นไว้แต่ นี่แหม่บัตรเอาอีหลีนี่แหม่ ครับผม อ่ะผ่านไปยกที่แรกเอ่อหมอลำเฟ้นวงศกรหมอลำแบงกี้กันตนาธาตุทองเฉลิมฉลองศรัทธาพี่น้องพ่อแม่ของเฮาเอาละบ่พากันนั่งบัดนี้ นั่งสักวัน เดี๋ยวให้หมอลำไหวคู่จากน้อยสักวันเนาะมื้อนี้มาได้รูปแบบลำกรประยุกต์ลำคู่กันกับหมอลำนางฟ้าธิดาพรนี่แหละแม่รุ่นสุดสีแดงๆนี่แหละมีการมีงานโทรไปโหลดเบอร์โทรติดอยู่ทั้งทั้งนี่แหละศูนย์แปดสี่ถ้าอยากสี่ให้โทรมา โทรโทรห้าถ้าไม่มาไม่ได้สี่ โทรไปโหลดนี่หมอลำนางฟ้าธิดาพรนางเอกใหญ่เมี่ยงอุดรธานีของเฮา นี่แหละแม่สุดแดงๆนี่แหละ ใส่ไม้แม่มอย่างสีแดงจังเลย เอ้าของข่อยกับสีแดงต้นละลืม ขึ้นมา อ่า ล่อจับตามือเฮ้างานใดงานนั้นมึงอย่ามาหลอกซีกูอย่ามาหลอกซีกูว่าได้สีกูดอก มึงอย่ามาหลอกซีกูอย่ามาหลอกซีกูแล้วว่าได้สีกูดอก นี่แหละแม่นางเอกใหญ่แม่กุดรธานีหมอลำนางฟ้าธิดาพรหมอลำเสียงดีอีตรงกับแม่เล่านี่ล่ะ นี่แหละเพิ่นว่าหญิงตนตนเพิ่นว่ามนตาน้อยกัดละมาไปทำมนละบ่มีตัวต้อง บัดได้แท้นี่ตัวตนตรง ลูกแม่นี่ หีต้นสู่คนยังมาเนี่ย นางเอกใหญ่
โอ้ยก็จะเป็นเบาให้ข่อยคักเนาะ จะว่าอีหยังก่อว่าหัน
หีต้น
ปาดฟังซอยกันเด้อแม่เด้อฟังซอยข่อยเด้อโอ้ยเอาเงินก่อนลอยหนึ่งขอบคุณค่ะคุณพี่ขา เป็นพยานซอยข่อยเบิดนี่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ขันข่อยมีเงินข่อยบ่เสริมหนุ่มข่อยสีเสริมหีไผว่าตัวข่อยบ่ดีกะสร้างดอกที่กะว่าแต่หีข่อยใหญ่ หิ้วจักบาทเนี่ยค่ะ เนี่ย บ่ข่อยชนะ
นี่หยังมันสิใหญ่ปานนั้นอยู่นี่ ขันใหญ่ปานนั้นก็ไปรับอุบลบ่ต้องขี่รถน้ำมันตุเด้อ เหมารถหกล้อแก่หีไปรถ อยากเห็นบัดมันไปจอดไฟแดงได้บัดสิบ่เฮ็ดเทะเลออยู่ซั่นดอก อ่ะมื้อนี้ลำคู่กันกับลำนางฟ้าธิดาพร ลำในรูปแบบลำก่อนประยุกต์มาหอดตะเล่นพุ่นละแม่มาหอดมาพ่อเด็กน้อยสามสี่คนสะพอใหญ่พ่อใหญ่อันคือว่าหมอลำคือบ่มีกลองพะนะเอากันนี่เด็กกลองอ้อเหยาะอยู่นี่เด็กจันดอก มื้อนี้